สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะ ก็วันนี้อยู่กับ 4จักรพรรดิตัวใหม่นะฮะ รินหลินอะไรก็ตามนะฮะ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ผมขอเรียกหลินแล้วกันนะ มันชินปากกว่านะฮะ ก็เลยเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าฉากตอนเข้าเกมด้วยนะ โอ้สวยงามครับส่วนตัวนี้น่าจะเป็นหลินนะ นี่อีวานะฮะ คาริน แทโอ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ะ ตัวนี้คือใครวะ นะฮะไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นตัวที่ยังไม่เข้านะฮะ ที่พลังนะฮะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น อาชูล่าหรือเปล่า ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับ ตัวที่ไว้เพิ่มจุดอ่อนไว้ตี ปราสาทระดับยาก ซึ่งยังไม่เข้ามานะฮะ แต่วันนี้เรามารีวิว ลินหลินอย่างเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ เธอก็มาพร้อม ability ใหม่นะ นั่นก็คือการกันครั้งนั่นเอง ไอ้กันฮิตนั่นเองนะฮะ ปกติเราจะคุ้นเคยกับการกันครั้งของทาง มิสเตอร์ลิโป้นะ แล้วก็กันครั้งของแทโอกีพลังอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ตัวใหม่นะฮะ ลินลิน
Come, grovel beneath me.
Dragon Empress ลินนะฮะ ก็เป็นสี่จักรพรรดิตัวสุดท้ายที่ปล่อยออกมาเป็นสายเวทนะ ซึ่ง skill เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนผมเข้าเกมภาษาไทยเมื่อเช้าเนี่ย เหมือนมันยังแปลผิดแบบเละเทะอะผิดแบบคนละเรื่องนะฮะ โอเค เราจะมาดูกันนะครับ Become immune of all damage 12 times นะครับ ก็คือป้องกัน 12 ฮิตนะครับ ไม่ใช่ 12 ครั้งนะ แต่ภาษาอังกฤษยังใช้คำว่า time อยู่นะฮะ ซึ่งก็จะลดลงไปตามฮิตนี่ไง มันมีต่อท้ายให้ นั่นก็คือกัน 12 ฮิตเหมือน dungeon วันเสาร์ระดับยาก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าการฮิตกับการครั้งต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถจะทะลุ buff หรืออะไรได้นะฮะสำหรับ skill กันฮิตกันครั้งเนี่ยนะฮะ แล้วเมื่อมันออกโจมตีหรือ attack เนี่ย มีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดตาบอดนะครับ เมื่อออกโจมตีธรรมดาเคาน์เตอร์หรือ speed attack ก็ตามนะครับ ก็มีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดตาบอดนะครับ เมื่อออก 3 อย่างนี้ฮะตีธรรมดา speed แล้วเคาน์เตอร์นะ ก็สำหรับ skill ตาบอดใน arena ก็ไม่เด็ดมากนะครับ อย่างประดับตาบอด 6 ดาวยังอยู่ในคลังอยู่เลยนะครับ ก็เรียกเป็นของแถมแล้วกันนะฮะ แล้วก็รู้สึกเนี่ย มันจะลดจำนวน shield ของมันในการกัน 12 ฮิตเนี่ย ลดตามครั้งที่มันออกไปตี ธรรมดาเคาน์เตอร์หรือออก speed นั่นเองนะฮะ ด้วย speed มัน 3-2 เนี่ยออกมาเนี่ยมันน่าจะได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไม่เกิด speed เท่ากัน 2 ฝั่งนะ ก็ shield มันก็จะลดไปครั้ง 2 ครั้งนั่นแหละ ไม่ใช่ครั้ง 2 ครั้งฮิต2ฮิตนะครับ ถ้าพูดฮิตกับครั้งผิดเนี่ย ให้เข้าใจว่าเป็นฮิตนะ <laughs> ไม่ปวดหัวกับสองคำนี้มากนะฮะ แล้วก็ passive สุดท้ายครับ เพิ่ม Magic Attack นะฮะ 50%ให้กับทั้งทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมดูให้น่าจะทับกับลิงนะ เดี๋ยวดูลิงนะ
You rookies are no match for me.
Increase Damage นะฮะ เพิ่ม Increase Damage by 50% นะฮะตัวนี้น่าจะทับกับลิง เดี๋ยวแปลดูของไทยอีกทีนะฮะ ของอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ
Come, grovel beneath me.
แต่มาให้ดูว่า passive เนี่ย จริง ๆ มันเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างของไทยแปลเป็นอะไรกัน4ครั้งอะไรไม่รู้มั่วซั่วไปหมดนะฮะ skill เด็ดครับผมก็ยิง Magic Attack 100%นะฮะ ให้กับฝั่งตรงข้าม 5 เป้านะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage 20%ตาม Max HP ของตัวที่โดน damage ด้วยนะฮะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย เมื่อเขาออก skill นี้เนี่ย เขาหรือเธอเนี่ย ก็จะย้ายตำแหน่งนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน formation แผน เช่นคุณใช้ 4-1-3-2 อาจจะเปลี่ยนเป็น 2-3-1-4 นะฮะ เอาลูดี้ไปอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือสุ่มใหม่หมด คล้ายๆของนาจาแต่เปลี่ยนแผนด้วย ของนาจาคือแผนเดิมสลับแต่ตำแหน่งนะฮะ cooldown 90 วินะ อีก skill หนึ่งครับ ก็โจมตี 70%ของ Magic Damage นะฮะ ให้กับ 4 เป้านะ 2 ครั้งนะฮะ ก็คือ 140%นั่นเองนะฮะ ทะลุ defense นะครับ แล้วก็ติดคริเสมอนะฮะ ดังนั้นเมื่อมันออก skill นี้ใส่ลูดี้ก็จะเป็น damage ธรรมดานะฮะสำหรับตัวคริ100เจอตัวบล็อก100นะฮะ แต่ถ้าเกิดเจอตัวที่อย่างเช่นเอสเราใส่เพชรรวมเกราะรวมอะไรเนี่ย แล้วก็บล็อกเกิน100ก็จริงนะฮะ รวม skill รวมอะไรแล้วเนี่ย แต่ตัวนี้มันใช้คำว่าติดคริเสมอเนี่ย มันจะติดคริอยู่ดีนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ติดคริได้ติดบล็อกได้100%นะ ยกเว้นเป็นกรณีของลูดี้หรือเป็นกรณีของโซแบทกายนะ ซึ่งอันนั้นเป็นการบล็อกเสมอ อันนี้คือการคลิกเสมอนะ ผมใช้คำว่าคลิกเสมอกับบล็อกเสมอนะ เราจะไม่ใช้คำว่าคลิ100%กับบล็อก100%นะครับ เพราะว่าบางทีคุณใส่ของไปคุณนับ เอ๊ะมันได้100จริง ๆ มันมีค่าจำกัดสูงสุดอยู่นะทำให้มันไม่สามารถจะบล็อกได้เสมอเหมือนลูดี้นะ ประมาณนั้นละกันนะฮะ ไปดู skill ของเธอครับ สวยงามอ่ะ ชอบชอบโอเคครับ ตีธรรมดาครับ ติดคลีครับ ส่งมังกรลงไปพ่นใส่คุกิเพื่อตีธรรมดาครับ Skill แรกครับ
Come forth. Nemesis!
เอฟเฟกต์รุนแรงถึงขั้นคอมกระตุกกันเลยทีเดียวนะ แต่ท่าสวยมากเลยอ่ะ
Come forth.
ชอบอ่ะ
Nemesis!
เป็นมังกรขาวพ่นนะฮะ เธอเป็นผู้ใช้มังกรนั่นเอง
Come. Show us your true form!
มังกรขาวทุกท่าเลยครับ
Come.
รู้สึกจะหลายฮิตด้วยนะ
Show us your true form!
1 2 3 4อันนี้คือผมจะสอนนับฮิตให้ฟังนะฮะ อย่างเงี้ย อันนี้คือ ถ้ากินครั้งคือ2ครั้งนะ damage เลข1 2ครั้ง เนี่ยคือ2ครั้งนะฮะเป็นคำว่าครั้งนะแต่ถ้าฮิตนับอย่างนี้ฮะ ดู damage ที่ขึ้นนะฮะ1 2 3 4นะฮะมันขึ้น4ครั้งแล้วก็ skill เนี้ยมันบอกว่า2 time ก็คือตี2ครั้งนะฮะ ขึ้นมา4คูณ2ก็จะเท่ากับ8ฮิตนะฮะ อันนี้คือ8ฮิตนะครับนี่คือวิธีนับนั่นเองนะครับ อย่างตัวอื่นเนี่ยของกรณีของเดลโลน นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเดลโลนนะฮะ
But I also don't want to die.
ก็ถ้าอย่าง skill บนเนี่ยดูง่ายๆนะ ดูช้าๆดูเร็วๆ1ครั้งถ้านับเป็นครั้งก็คือ1ครั้งนะครับพอขึ้น damage แค่แบบอันเดียวอ่ะไม่ได้ขึ้นเลข1เลข1เลข1อันนี้ถ้าขึ้น1 1 1เนี่ยเท่ากับ3ครั้งนะ อันนี้เท่ากับครั้งเดียวนะ แล้วถามว่ากี่ hit skill นี้ ก็คือ1ฮิตนะครับพอนับยังไงก็ได้1 1คูณ1ได้1นะเดี๋ยวมาดูอีก skill ครับ1 2นับยากนิดนึง สอนนับนะ เดี๋ยวดูเลข1ขึ้นกี่ครั้ง เลข1ขึ้น3เห็นป่ะ ขึ้น3ตัวนะฮะดังนั้นเนี่ยเท่ากับตัวเนี้ยเดลโลนเนี่ยตี3ครั้งซึ่งก็ดูง่ายๆก็ดูจาก skill ก็ได้นะจะบอกอยู่3 time นะฮะ แล้วเป็นกี่ฮิตกันล่ะไปดูครับ1 2 3 4 5ได้5คูณกับ3ครั้งเท่ากับ15ฮิตนะครับนี่คือวิธีการนับฮิตนะฮะ15ฮิตนะฮะไปดูกันอีกสักตัวนะของกรณีของแทโอนะ
Witness.
skill ล่างนะฮะ เท่ากับ1ครั้งแล้วก็1ฮิตนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีตัวคูณนะมันคือการโจมตี1ครั้งแล้วขึ้นเลขแค่ทีเดียวเท่ากับเนี่ยแทโอโจมตี1ครั้ง แต่ถ้าเป็นฮิตก็เท่ากับ1ฮิตนะฮะ โอเคมาดูกันอีกทีนะครับเมื่อกี้เหมือนคอมมีปัญหานิดนึงนะ skill ล่างเนี่ย เท่ากับ1ครั้ง แล้วก็1ฮิตเท่านั้นนะฮะอันนี้เวลาไปตีลิโป้ก็จะเข้าเท่ากับ1ครั้งหรือตีหลินก็จะเข้าเท่ากับ1ฮิตนะฮะมาดู skill บนครับ
Feel.
ให้นับ อย่างนี้ก็ได้ครับ1 2 3 4 5นะครับ นับอีกทีนะฮะดูเลขแดงที่ขึ้นมาเป็นชุดนะ1ชุดเท่ากับ1ครั้ง1 2 3 4 5ได้กี่ฮิตเอา5มาคูณ2ครับพอเมื่อกี้นับได้5คูณด้วย2 time นะฮะก็คือโจมตี2ครั้งมันจะเขียนอยู่พวกกี่พลังอะไรเงี้ยโจมตี2ครั้ง3ครั้งอะไรเงี้ยนะ ให้นับแบบเมื่อกี้แล้วเอามาคูณนะ5คูณ2เท่ากับ10ดังนั้นแทโอตัวนี้ตี ถ้าตีเข้าพวกลิโป้หรือแทโอตรงข้ามเท่ากับเข้า2ครั้งแต่ถ้านับเป็นฮิตเท่ากับเข้า10ฮิตนะครับ10ฮิตนะ1 2 3 4 5นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการนับครั้งนับฮิตนะ ซึ่งบอกเลยนะฮะมันเกี่ยวข้องกับการรีวิวหลินในวันนี้โดยตรงนะฮะ
Grovel beneath me.
กรณีของหลินเนี่ย ส่วนมากตัวใหม่ๆมาจะเก่งนะสำหรับ4จักรพรรดินะ แต่กรณีของหลินเนี่ยถามว่าเก่งไหม ก็เก่งนะกัน12ฮิตเนี่ย แต่อย่างที่ดูไปเมื่อกี้นะฮะ เดลโลนท่าเดี่ยว15ฮิต เดล ท่าบนของแทโอ10ฮิตนะฮะ ท่าบนของลิงที่เป่า3เป้า12ฮิตนะครับโดนทีเดียวชิวหายหมดเลยนะครับ และการที่มัน speed สูงเนี่ยมันจะออกมีโอกาสออกไปเปิดก่อนดังนั้นชิวมันจะไม่เหลือเท่ากับ12นะฮะจะเหลือประมาณ11 10อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าก็ตายง่ายกว่าที่คิดเหมือนกันนะเพราะว่า เจ๊แกเป็นสายเวทแต่ถ้าเลเวลสูงๆก็จะเหนียวหน่อยนะฮะ แต่ว่าน่าจะแรงอยู่นะฮะดูจาก stat นะ แต่ถ้าเกิดถามเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยผมว่าบาง ค่อนข้างจะบางนะหาสัก36ก็ขี้แตกแล้วอันนี้ลองเทียบให้ดูนะแต่ไม่ใช่สายแบบโหดจริงนะ skill เปลี่ยน formation นะเปลี่ยนแผนแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยผมว่าเด็ดนะ เด็ดนะฮะ ก็รวมๆสำหรับหลินเนี่ยมันเก่งนะ แต่มันไม่โกงนะ เก่งแต่ไม่โกงคือยังไงคืออย่างตอนลิโป้เข้ามาใหม่ตอนลิโป้เลเวล30เห็นป่ะ คือเข้ามาทุกคนต้องมีอ่ะคือไม่มีแม่งเสียเปรียบโคตรๆอย่างกรณีของหลินเนี่ยคุณมี30 32ผมว่าผลมันไม่ได้ คือไม่มีก็ไม่เป็นไรมีก็ดีอะไรเงี้ยคือไม่ถึงขนาดแบบว่า ไม่มีแล้วแบบเสียเปรียบมากอะไรเงี้ยฮะ คือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะหรือผู้เล่นเก่าๆอย่างตอนหมิงหมิงเข้ามา แรกสุดเลยอาทิตย์แรกอ่ะหมิงหมิงโกงมากนะอันนั้นคือไม่มีเสียเปรียบไง แต่กรณีของหลินอาจจะเหมือนตอนที่ลิงเข้ามายังไม่ปรับนะลิงเข้ามานานแล้วอะเข้ามาใหม่ๆคือตอนนั้นหมิงหมิงก็เก่งกว่าลิงอยู่ดีคือตัวมันเก่งแต่ว่าด้วยความที่ meta ใน arena เนี่ย มันดักอยู่นะครับ ก็คือแต่ละทีมเนี่ยจะมีกีพลังกินครั้งฮิตเยอะแทโอฮิตเยอะกินครั้งนะฮะ น้องตุ้มก็กิน2ครั้งท่าล่างนะฮะ แล้วก็เดลโลนอีกซึ่งตบทีเดียว10 12 15ฮิตกันอย่างเงี้ย นะฮะทำให้ ลินไม่ดูเก่งเท่าที่ควรจะเป็นนะถามว่ามีเลเวลสูงๆดีไหมดีนะฮะแต่ถ้าจะเปิดหาสัก32มาใช้ก็ ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะเปลืองพอสมควรนะ ก็สำหรับการรีวิวหลินใน arena ผมว่าให้สัก ผมว่าให้สัก 7.5 คือไม่เก่งแต่ไม่โกงคำนี้แล้วกันนะ ข้อดีที่สุดของหลินคือ speed นะฮะ ตัวนี้แน่นอนนะตายตัวนะฮะ speed มันโหดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอมัน speed โหดนะ ก็จะทำให้เพิ่มโอกาสในการที่ทีมเราจะได้เปิด skill ก่อนด้วย speed รวมนะฮะ แล้วก็ skill การย้าย formation เนี่ย บอกเลยนะฮะ เวลาไปเจอทีมถึกสลับที่ทีมถึกเรียบร้อยฮะ น่าจะไม่รอดแน่นอนทีมถึกก็เหมือนเอา มาดักทางทีมถึกนะ ซึ่งบอกเลยว่าในอนาคตก็น่าจะใกล้แล้วแหละ น่าจะมีการ awake นะ หลินก็น่าจะได้กลับมาใช้กันตอนนั้นแหละนะฮะ ในการสลับ formation นะ เพราะว่าในชั่วโมงนี้เนี่ย แม่งลิง meta หลักก็ลิง ลิงก็กินครั้ง10 12ครั้ง นะแทโอกินครั้งอีก10อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำให้ในบางจังหวะเนี่ยหลินไม่อึดเท่าที่ควรจะเป็นนะ ไม่รวมตัวมันออกไปตีเองแล้วก็ครั้งลดอีกนะ ไอ้กันฮิตลดอีกนะ ก็ตัวนี้มีไม่มีก็ได้ครับ มีก็ดีฮะ แต่ไม่มีก็อย่าไปพยายามเปิดหาขนาดหาที่3-4ตัว ถ้าเรางบไม่ถึงจริงนะ มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ อันนี้แนะนำนะ แต่ถ้าใครแบบว่าความพร้อมเยอะอยู่แล้วจัดครับ เธอน่ารักฮะ เชียร์ตรงความน่ารักนะฮะ ก็จบไปแล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวหลินในวันนี้นะฮะ แล้วก็การสอนการครั้งนับฮิตนะฮะ ยังไงใครสงสัยเรื่องนับครั้งนับฮิตลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาอ่านเดี๋ยวมาตอบให้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวหลินนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะกับผม kimojung นะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะ พอดีเวลาเริ่มน้อยแล้ว งานเยอะนะฮะ ก็ เท่านี้แล้วกันนะฮะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รวมถึงปฏิทินเมย์ก็เข้ามาแล้วนะ ใครสนใจเติมเงินก็ติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจนะฮะ ราคา 400 บาทนะครับ เป็นเงินโอนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ